พริกหยวกยัดไส้หมูทอด เอาข้าวเปล่าหนึ่งกลับบ้าน โอเค อันนี้คือเข้าใจนะ อันนี้คือเข้าใจ เข้าใจง่ายอยู่พริกหยวกยัดไส้หมูทอด ก็คือพริกหยวกยัดไส้หมูทอด ก็คือเดี๋ยวเอาไปทอดใช่ไหม เอาข้าวเปล่าหนึ่งกลับบ้าน ก็คือพริกหยวกแบบนี้ อันนี้เขาเรียกพริกหยวกหรือพริกหนุ่มวะ นั่นแหละ ก็เห็นเขาใช้แบบนี้แหละเนาะ และอันนี้ก็จะเป็นหมูบดหมูบด หมูบดนี่ก็ปรุงด้วยพริกไทยขาวพริกไทยดำ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอส มอตอ คลุกให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้10 นาที แล้วก็พริกนี่ พริกนี่เราก็ต้องกรีดใช่ไหม กรีดตรงกลางออก กรีดประมาณนี้ เพื่อที่เอาเม็ดออก กรีดให้ครบทุกอัน แล้วก็เอาเม็ดออก ประมาณนี้ใช่ไหมเราแหวกแล้วก็เอาเม็ดออกอะไรออกให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะขออ่านก่อนนะ พริกหยวก ยัดไส้หมูทอด พริกหยวกยัดไส้หมูทอด ก็คือต้องหั่นพริกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหม แล้วก็เอาไปยัดในหมูทอดในหมูใช่ไหมแล้วก็เอาไปทอดใช่ปะแบบนี้ไหมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แบบนี้เลยหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เพื่อที่จะเอาไปยัดในหมูแล้วก็เอาไปทอดถูกไหม หั่นให้หมดเลยแล้วก็คือไปเตรียมจานมาใส่ก่อนก็คือเอาหมูมา ก้อนหนึ่งแล้วก็ แผ่ๆเอาช้อนก่อนเดี๋ยวกรมอนามัยมาลงฉันอีก แผ่ๆมันอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็เอาพริก ยัดลงไปตรงกลางก็คือพริกยัดไส้หมูใช่เลยพริกยัดดูแล้วลำบากลูกค้าพยายามอย่าสั่งอะไรที่มัน ยากๆเนาะ เนี่ยแล้วฉันก็ทำไม่ได้ โอ๊ยแม่งแล้วกรมอนามัยนี่ ยัดไส้หมูแบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้นี่แล้วก็วางไว้ใส่จานไว้ทำแบบนี้ไป พริกยัดไส้หมู ก็เนี่ยแหละพริกยัดไส้หมู ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ แล้ววางไว้ เดี๋ยวทำให้ดูอีก ลูกหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็วางไว้ ทำจนครบให้หมดทุกอัน นี่ปั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปทอด เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันน้ำมันหมู ให้น้ำมันร้อนๆหน่อยนะ แต่ไม่ต้องร้อนมาก แล้วก็แบะๆหน่อยแบะๆแบบนี้ จะได้แบบว่า สุกทั่วๆเนาะแบะๆเขาหน่อย ทอดไป หมูยัดไส้ พริกหยวกยัดไส้หมู ทอดไป เขี่ยๆเขาหน่อย แต่เขาก็ไม่ติดกระทะหรอก เพราะกระทะใบนี้ไม่ติดอยู่แล้ว แล้วก็กลับ ไม่ใช่กลับบ้านนะ กลับด้าน กลับด้านครับ แบบนี้ กลับด้าน น่ากิน นี่แหละ แล้วก็ทอดแบบนี้ไปจนครบ ประมาณนี้เลย แล้วก็พริกหยวกยัดไส้หมูทอด เอาข้าวเปล่าหนึ่งกลับบ้าน เอา หมูใส่ถุง ข้าวแต่ข้าวเปล่าหรือเปล่าวะ ข้าวเปล่าหนึ่ง เอาแล้วทำไมเขียนอันนี้มาทำไมล่ะ เอาข้าวเปล่าหนึ่งกลับบ้าน แต่หมูไม่เอาเหรอ ไอ้งั้นกินเองดิ กินเองดิ หมูไม่เอา ไอ้มิง เอาข้าวเปล่าไปส่งดิ ลูกค้าบอกว่าเอาข้าวเปล่าหนึ่งกลับบ้าน หมูไม่เอาแล้วแหละ โอเค โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่บันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่บันทึกไว้ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ จุ๊บๆ